มันทำไมอย่างนั้นกับเรา
อะไรฮะ
เข้าไปทำไมน่ะลูก
ผมเข้าไปอยู่ในถุงฮะ
อ๋อถุงนอนของแมวเหรอลูกเหรอ
ใช่ฮะ
เออเออนอนแล้วนอนในนั้นนะพรุ่งนี้จะได้เอาไปทิ้งขยะ
โอ้
เออ แล้วน้องโบกลับจากโรงเรียนอะไรยังอยู่ในชุดนั้นล่ะคะลูก
หนูยังไม่เปลี่ยนชุดพรุ่งนี้วันหยุด
หยุดอีกแล้ว
หยุดเลยทำเรียนวันหนึ่งแล้วก็หยุดหนึ่งวัน
เออ มึงจะอ่านกอไก่กอกาอะไรก็เข้าได้รู้เรื่องเลยอีโบแล้วมันกี่ทุ่มกี่ยามมึงยังไม่เอาชุดอนุบาลลูกหมีออกเนี่ยอีโบ
ทำไมพี่โบไม่ถอดชุดคะชุดผมจะไม่ได้ฮะผมไม่ไปโรงเรียนฮะ
มันบอกมัน <laughs> มันบอกมันทำเวรนะช่วยเพื่อนทำเวรน่ะ
โอ้
เออเป็นไงกัน
เดี๋ยวรถพุด
ไปอะไรก็ตกก็ตกอีกอะ
เดี๋ยวรถพุดเลย
ช่วยเพื่อนทำเวร
ยังไม่ต้องวิน
โอ้โหที่บ้านนี่รกยังก็รู้หนูเอาไปกวาดหยิบไปกวาดกวาดบ้านเขามั่ง
เออไปกวาด
โรงเรียนนี่ใส่กิ๊บเลยเนาะ
เอ้าจิตวิสัยเลย
จิตวิสัย
นี่ก็ในจิตวิสัย
ให้เขาคุณครูก็หักมั่งเถอะ
เออ
ตายเลยที่บ้านรกยังก็รู้หนู
หนู
เออคุณครูก็จะรู้ไหมเนี่ยบ้านเนี่ยโอ้โหแหวกแหวกนอนแหวกแหวกเดินเนี่ย
วิ่งวิ่งงน
โบยวี
ว่าไง
โอ้ตายเลยโรงเรียนนี่สะอาดเอี่ยมเลี่ยมกิ๊บ
อุ้ยกินอร่อยว่ะอย่างนี้ต้องส่งเขาขายหรือเปล่า
เออขายเลยโบยวีเธอหิวแล้วน่ะ
นี่ไง
เออ
อกไก่ฟิเนยโปรตีนสูง
อ่า
หนึ่งซองมีเจ็ดสิบกรัมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
ลดโปรโมชั่น
อืม
ลดเหลือเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ใครสนใจดูใต้คอมเมนต์นี่ผสมอาหารเปียกอาหารเม็ดมีทุกอย่าง
อืม ตายเลย เหม็นตุเหม็นตึงยังไม่ได้ถอดชุดนักเรียนเลยกินเข้าไปอีกแล้ว
เออ
อาบน้ำทีเดียวเลย เอ๊ะเห็นทำเวรกันรัวเลยไปโรงเรียนเมื่อไหร่ทำเวรเหมือนกันน่ะขยันเนาะขยันจะเป็นเป็นเพื่อนของเพื่อนทำเวรเนาะ
ใช่ไงเพื่อนมันอยู่ดึกไม่ได้เดี๋ยวกูผี อยู่เป็นเพื่อนมัน
<laughs> มึงเป็นผีมึงจะไปสู้กับผี
เออ
โบผีต้องกลัวมึงอะมั้งกูดูแล้วอะ
โอ้ยเจ็บ
นั่นน่ะนินจาน่ะมันไม่ได้ร่ำได้เรียนก็เขาก็ขาย
หายผมง่วงอย่างเดียวฮะ
เออขายขายของยังไม่ได้ร่ำได้เรียนนั่นน่ะอ่านก็ไก่ข้อไข่นับหนึ่งถึงสิบหรือเปล่าไม่รู้นะนินจา
ไม่ต้อง เป็นก็ได้ฮะบวกเลขเป็นอย่างเดียวพอฮะเพราะว่าคิดตังเป็นฮะ
เออ เออเก่งแค่นั้นละพอแล้วลูก
ใช่ฮะ
เออบทบทวิชาชีวิตเอาแค่นั้นพอลูกอ่านออกเขียนได้
ทอนตังเป็นก็พอฮะ
เอออ่านออกเขียนได้พอ
เพราะว่าผมจะเป็นเจ้าของธุรกิจฮะ
ครับไม่ต้องเรียนสูงนะลูก
ไม่ต้องเรียนสูงฮะ
เออเรียนสูงเกินนี่ตกมาเจ็บ
เออกลัวความสูง
<laughs> ให้พี่โบเขาเรียนนะกูไม่เห็นเรียนอะไรนะไปไป <laughs> ไปแล้วก็ กลับมามืดค่ำบอกว่า ช่วยอยู่เป็นเพื่อนของเพื่อนทำทำเวร ทำเวรแม่งทั้งปีทั้งชาติ เอากินข้าวจะได้ไปอาบน้ำลูก
ก็สนใจอย่าลืมใต้คอมเมนต์นะ
ค่ะขายมั่งแถแทนน้องมั่งน้องง่วงนั่นน่ะ